สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน วันนี้นะคะวันมีเมนูเด็ดๆมาทำให้ทุกคนชิมกับ <laughs> สภาพอารมณ์ ที่ยังไปกับอากาศหนาวอยู่เลยค่ะ ช่วงนี้ดูไม่กระปรี้กระเปร่าเลย แต่วันนี้เรามีอะไรแซ่บๆมาทำกินกันนะคะ บังเอิญว่าเพื่อนวันพี่ต้อหล่าพาเพลินสวีเดน เอาหอยนางรมมาให้ค่ะ ที่พี่ต้อไปเก็บมาจากทะเลสวีเดนนะคะ วันก็เลยจะมาทำเมนูแซ่บๆกิน มากินด้วยกันค่ะ มาเลยจ้าทุกคน ยำหอยนางรมนะคะพริกเผาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อน หอยนางรมวันจะไม่กินดิบนะคะทุกคนวันใช้วิธีการลวกแล้ว ลวกแบบน้ำเด้งๆ ลวกแบบให้มันเด้งๆอยู่นะคะ แล้วก็พริกเผาค่ะ คิดถึงกฐินบ้านเราเนาะรอกฐินไม่ไหวแล้วนะ อยากกิน ขอบคุณต้อหลาพาเพลินด้วยนะคะ เอาของแซ่บๆมาให้น้องพริกป่นค่ะพริกป่นแบบเผ็ดมากนะคะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะพริกเผาหวานอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เหมือนจะต้องเพิ่มน้ำปลา มะนาวค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้ว เครื่องยำแบบไม่ครบ หอมแดงค่ะ ตะไคร้ซอย พริกสด แล้วก็ใบสะระแหน่นะคะ ผักชีวันนี้วันมีเป็นผักชีแช่แข็งค่ะ กลิ่นเครื่องยำตามด้วยหอยนางรมเลยนะคะ ทุกคน น้ำลายแตก ขอชิมก่อน แซ่บมาก ขอเติมเผ็ดอีกนิดนึงนะคะ มีพริกสดอยู่ในนี้แล้ว เติมพริกป่นลงไปค่ะ เปรี้ยวเผ็ดสะใจมาก นี่จ้า ไปชิมกัน มาจ้า เวลากินขอกินแบบใส่จอกช้อน ช้อนไทยๆ แบบเรานะคะ นี่ แล้วก็ใส่หอมทอดเพิ่มค่ะ กินกับหอมแดงนะคะ ผักเราวันนี้ เพิ่มพริกเผาก่อน <coughs> เผ็ดจ้า เสียดายไม่มีกระถินเนาะทุกคน ใส่หอมทอด ตัวใหญ่มาก หอมทอดค่ะ กินกับหอมสด เทหอมแดงใส่อย่างนี้เลย หอมทอดนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ พรุ่งนี้วันไปทำงานค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงครึ่ง ดูด้านนอก วันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีแสงแดดเลยค่ะ ฝนตกครึ้มทั้งวัน ตอนนี้นะคะ วันก็ทำงานเคลียร์ของอะไรเรียบร้อย พรุ่งนี้วันนั่งรถบัสไปเองนะคะ มีรถบัสที่วิ่งจากบ้านวันไปถึงออสโลนอร์เวย์ที่วันไปทำงานนะคะ ก็เราจะเข้านอนประมาณ 2 ทุ่มวันคนเดียว ส่วนสามีนะคะ เขาก็จะอยู่ในช่วงชิลของเขาค่ะ เขาก็จะนั่งดูทีวีของเขาไป เราจะอยู่กันคนละห้องค่ะทุกคน ภรรยาอยู่ห้องครัวเป็นหลัก สามีอยู่ห้องทีวีเป็นหลักนะคะ ตอนนี้วันก็จะเคลียร์ของหุงข้าวนะคะ ก็จะเก็บข้าวเข้าตู้เย็นเอาไว้สำหรับอุ่นกิน เก็บล้างครัวตอนนี้ก็เสร็จก็น่าจะประมาณ 6 โมงเย็นค่ะ แล้วเดี๋ยววันจะเข้าไปนั่งทำงานต่อในห้องนอนนะคะ ส่วนในห้องทีวีคือสามีเปิดทีวีแรงค่ะทุกคน วันชอบนั่งทำงานเงียบๆนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราย้ายไปในห้องนอนนะคะ ตอนนี้เก็บข้าวก่อน ตอนนี้ก็เตรียมตัวนอนแล้วนะคะทุกคน วันเก็บทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดู <laughs> เรียบร้อยไหมคะ เดี๋ยวจะมีคนบอกว่าบ้านโล่งจัง โล่งทุกคน สามีสั่งซื้อตู้แบบที่มันมีที่เก็บของเยอะแล้วลึกลึกกว่าเดิม เพื่อที่เขาไม่อยากเห็นอะไรวางเกะกะเลยค่ะทุกคน แล้วก็เขาพยายามจะทิ้งอะไรบางอย่างของวันมากมาย วันต้องสั่งห้ามว่า <laughs> ห้ามทิ้งอันนี้ ห้ามทิ้งอันนี้นะคะ ตอนนี้วันไปทำงานคนเดียว แล้วเขาหยุดอยู่บ้าน 4 วัน วันกลัวมากเลยว่าพอเรากลับบ้านแล้วเฟอร์นิเจอร์อะไรบางอย่างของเราจะหายไปทุกคน เครียด แล้ววันก็เก็บทุกอย่างเรียบร้อย เขาเป็นคนตื่นเช้าค่ะ เขาสร้างนิสัยนี้ให้กับวัน ส่วนวันอะรำคาญเขานะคะทุกคน คือเวลาเราทำ วันทำยำหอยเป็นแบบเมนูมื้ออาหารก่อนที่วันจะนอนใช่ไหม มันจะมีจานมีครกมีสากมีอะไรแบบเนี้ย ถ้าวันวางไว้ในซิงค์ล้างจานนะคะ สามีตื่นกี่โมงเขาจะล้างจานตอนนั้น เขาเป็นมนุษย์ที่เห็นอะไรค้างในซิงค์ล้างจานไม่ได้ทุกคน ส่วนวันเป็นมนุษย์ที่ฉันจะทำทุกอย่างให้เสร็จในแต่ละวัน คือกินอยากจะกินกี่เมนูกินไป แล้วตอนเย็นก่อนไปนอนวันจะล้างทีเดียวแล้วก็เสร็จทีเดียว แต่สามีไม่ใช่ค่ะ กินกาแฟหนึ่งครั้งก็ต้องล้างหนึ่งครั้งค่ะทุกคน แล้วบ้านเราไม่มีเครื่องล้างจานนะคะ เราล้างมือล้างด้วยมือกัน เราจะมากินกาแฟ 10 ครั้งแล้วเอาแก้วไปวาง 10 ครั้งแบบนั้นไม่ได้ อันนี้คือสามีนะคะ ตรงนี้เป็นนิสัยที่วันต้องปรับตามเขา เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นภาระเราที่เรากิน พอเรากินเสร็จวันเป็นคนแบบนี้อะทุกคน มันจะมีสามัญสำนึกอะ ถ้าเราไม่ล้างสามีจะตื่นมาล้างตอนเช้า แล้วเขาเป็นคนไม่เกี่ยงค่ะ สมมุติว่าวันเอาของไปวางไว้ วันนี้เขาล้างรอบเช้าเขาเป็นคนล้างนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเช้า ส่วนวันจะมานั่งทำงานในคอมพิวเตอร์ไป พอเขามาเห็น เขาก็จะไม่ถามแล้วว่าเธอไม่ล้างอะไรแบบนี้หรอ ไม่เคยได้ยินจากปากสามีนะคะ โอ้โห อะไรปิว <laughs> สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะล้างเองค่ะ เขาก็จะล้างของเขาเองเช็ดทุกอย่างแบบแห้งห้ามมีน้ำแบบหยดบนซิงค์สักชิ้นหนึ่งอะน่ะคือเขาเรียกว่าเป็นผู้ชายที่เยอะ แต่ก็เป็นความเยอะที่เราเรียนรู้จากเขาได้ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้เรามีระเบียบในชีวิตมากขึ้นประมาณนั้น ตอนนี้นะคะ วันเตรียมตัวไปนอนแล้วค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ตื่นเช้า เดี๋ยวไปทำงานด้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศนั่งรถบัสไปทำงานกัน ช่วงนี้เริ่มมีแสงแดดบ้างแล้ว แต่ก็ต้องลุ้นค่ะว่าจะเห็นพระอาทิตย์ไหมเท่านั้นเอง แต่เราจะมองเห็นบรรยากาศข้างนอก สลัวสลัวไปด้วยกัน พบกันพรุ่งนี้เช้านะคะ มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ 7 โมงเช้าที่นี่ออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ รถบัสจะเข้าไปสู่สถานีรถบัส จะวิ่งผ่านสถานีรถไฟค่ะ ตรงนี้คือโซนตึกใหม่เมืองใหม่ มีโซนเดียวที่แลดูทันสมัย แปลกตานะคะ นอกนั้นจะเป็นทั้งตัวเมืองจะเป็นตึกรูปทรงโบราณ แล้วก็มีการอนุรักษ์ไว้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะคะ พร้อมกับบรรยากาศสวยๆ
ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืด
มาถึงสถานีรถบัส ออสโล Bus Terminal นะคะ สถานีรถบัสของออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ ช่วงนี้เราจะเริ่มเห็นแสงสว่างมากขึ้นแล้วนะคะทุกคน เย้เย้เย้ พลังงานจะมาพร้อมกับแสงสว่างและแสงแดดค่ะ ช่วงหน้าหนาวที่ยาวนานมากๆเลยปีนี้ เราก็ลุ้นกันอีกทีว่าวันนี้เราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นไหมนะคะ หรือไม่ก็อากาศจะครึ้มทั้งวันเลยค่ะ
ประดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา
เลิกงานแล้วค่ะ สภาพหลังเลิกงาน <laughs> เหมือนไปสงครามมาเลย วันนี้หัวหู ยุ่งหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็ยังอยู่ในอาการต่อเนื่องจากคลิปที่เราคุยกันสดๆเมื่อวานนะคะ เหนื่อยจัง <laughs> ฉันต้องการแสงแดด ทุกคนเห็นมันสว่างสว่างจริงๆแล้วมันครึ้มมากเลยค่ะ <sighs> มันไม่มีพลังงานไม่มี energy ในการทำงานเลยนะคะ ดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ช่วงเรียกว่าช่วงคนพลุกพล่านก็ประมาณนี้แหละทุกคน ไม่ค่อยพลุกพล่านมาก ตรงนี้นะคะ เรียกว่าใจกลางเมืองหลวงเลยนะ สภาพของเขานะคะ มันอาจจะไม่เป็นเหมือนอย่างที่หลายๆคนจินตนาการไว้ว่าเมืองหลวงเมืองนอกหน้าตาเป็นยังไง เป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เขาก็จะอยู่กันแบบไม่ค่อยแออัดมากนักนะคะ ไม่ค่อยแออัดเลย นอกจากเราจะเข้าไปในถนนคนเดินช่วงที่แบบ หน้าร้อนนักท่องเที่ยวเยอะๆค่ะ ตรงนั้นอาจจะอึดอัดบ้าง แต่นอกนั้นก็คือโล่งๆสบายมากดูตอนนี้ วันหาโอกาสที่จะเดินคนเดียวแล้วก็จะได้เล่าให้ฟังนะคะ ทุกอย่างมันเป็นเหมือนการวางแผนไว้หมดแล้วอะค่ะ คนทำงานเลิกกี่โมง นักเรียนเลิกกี่โมง นักศึกษาเลิกกี่โมง มันจะไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะ แล้วก็แต่ละคนเขาจะมีรูปแบบการวางแผนชีวิตไว้ล่วงหน้าค่ะ ว่าจะไปไหนกี่โมงอะไรยังไงค่ะ
หมดเวลาจึงลาจาก
รูปแบบการใช้ชีวิตในยุโรปสำหรับตัวดิฉันเองนะคะ คิดว่ามันวางแผนได้ง่ายค่ะ ว่าวันไหนเราต้องทำอะไร ตอนไหนเราต้องจ่ายอะไร ตอนไหนเราต้องซื้ออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยดูชีวิตเรียบง่ายไปหมดเลยค่ะ ขอเพียงทำตามกฎระเบียบของเขาเท่านั้น ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถบัสขึ้นรถแล้วนะคะ กลับบ้านกันค่ะ